เขาไปกับเพื่อนเขาเยอะๆหนูไม่ได้ไปแล้วเขาก็บอกหนูว่าเหงามากเลย พอหนูไปเห็นคลิปเท่านั้นแหละโอ้โห คุยแซ่บเพื่อนเต็มไปหมดมีการไปร่วมเฟรมทุกเฟรมเลยนะคะจินนี่อยู่อย่างนี้นะคะ
ไม่ไม่ได้อยู่ใกล้ขนาดนั้น
อืมโทรศัพท์มันน้อยเดียว
เธอเห็นไหมล่ะคลิปที่เขาถ่ายมาแบบว่าเพื่อนๆเขาก็สวีทกันอยู่ประมาณสองสามคนเราอยู่อย่างนี้
เธอทักฉันว่าทำหน้าเหมือนเธอแบบ
เราอยู่อย่างนี้
เหมือนเธอแบบเขาคุยอะไรกันนะ
ไม่เราหันไปแล้วเราก็คิดถึงเธอแล้วเราก็ทำแบบ
โอ้โหในใจใครจะไปรู
นี้ กลับไป้โกดูเลยเราเราหันไปแล้วเราทำอย่างนี้จริงๆแล้ว เจน่าไม่มาจริงๆถามแฟนคลับได้ถามแฟนคลับได้
นะ
ค่ะ
มีการกลับมาลงเพลง ลงเพลงด้วยนะคะเขามีเพื่อนใหม่เลยคราวนี้ทิ้งหนูอยู่โคราชเลย ใช่เพื่อนฝูงเยอะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าตอนแรกเป็นคนน่ารักดีไม่จะไม่ได้โกรธอะไรแต่แซวๆเขาเฉยๆว่าเขาบอกหนูว่าเขาเหงา
เออ อ๋อ
แบบ
เหงาจริง
ฉันคิดถึงเธอมากเลยงานงนนี้หนูก็เลยไปเห็นคลิปในแบบตามที่เขาตัดมาโอ้โหจินนี่ยิ้มร่าเริงมากเลย
อืม
ไม่แต่เขาให้สัมภาษณ์ว่ารักนะเขาบอกอย่างนี้นะ
เห็นแล้ว
ไม่เราบอกเขาไปแล้วเขารู้ก่อนฟังสามอีก
เออ
เขาบอกหนูส่วนตัวแล้วค่ะ
อืม
ใช่
เออ ขิง